สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพรภูเงินนะคะ เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคินนะคะ ค่ะที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้เห็นการทำงานของทุกภาคส่วนไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารับรู้ถึงมุมมองใหม่ๆกันค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณนพวรรณ สมิทธินันท์นะคะ บุคคลในครอบครัวของผู้รับบริการนะคะ ซึ่งจะมาแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกต่อการใช้บริการทั้งก่อนและหลังของทางศูนย์คินของเรากันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณนพวรรณ สมิทธินันท์นะคะ หรือว่าพี่จุ๊บของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ พี่จุ๊บเนี่ยรู้จักศูนย์คินของเราได้ยังไงคะ
อ๋อ ก็ พี่ก็ search จาก Google ก่อนนะ เพราะตอนนั้นเนี่ยคุณโยธินเขาอยู่โรงพยาบาล ก็นึกว่า
ค่ะ
ออกมาเนี่ยจะต้องหาสถานที่ที่จะช่วยดูแลเขา แล้วก็ทำกายภาพให้เขา
ค่ะ
search จาก Google แล้วก็เข้าไปดูใน Facebook แล้วก็ได้ดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยลองสอบถามเข้ามา
ค่ะ ค่ะ แล้วเหตุผลอะไรล่ะคะที่พี่จุ๊บเนี่ยเลือกใช้บริการจากที่นี่อะคะ
ก็ คือว่าจากที่ดูหลายๆอย่างนะคะก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ย ค่อนข้างจะดูแล้วมืออาชีพน่าจะมีระบบการดูแลที่ดีแล้วก็พี่ก็เห็นว่ามีคลินิก
อืม คุณหมอใช่ไหมคะ
คุณหมอที่จะทำ TMS นะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ดูแล้วก็รู้สึกว่าสถานที่เองหรือว่าการทำงานเนี่ยน่าจะเป็นระบบ
อื
ที่ได้มาตรฐานนะ
ม ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ใกล้บ้านด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่พี่จุ๊บเนี่ยเลือกที่จะใช้บริการของทางศูนย์ของเราอะค่ะพี่จุ๊บเนี่ยมีการตั้งความคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราคาดหวังสูงนะ
อืม
เพราะว่าพอเราเห็นทีมงานที่มืออาชีพใช่ไหมคะ เราก็ตั้งความหวังไว้เลยว่า ถ้าเราจัดเต็มคือทั้งคอร์ส TMS เองแล้วก็กายภาพเต็มที่กิจกรรมบำบัดทุกวันอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่ก็กะว่าเนี่ย3 เดือนเนี่ยพี่โยน่าจะ สามารถกลับมา พอช่วยเหลือตัวเองได้อะไรเงี้ยพี่ก็จะได้กลับพาเขากลับบ้านแล้วพี่ก็จะสามารถดูแลได้ด้วยตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ อื ม ค่ะ จากความคาดหวังของพี่จุ๊บอะค่ะ
ค่ะ
ในตอนนี้อะค่ะ ความพึงพอใจที่พัฒนาการของผู้รับบริการเนี่ยค่ะของพี่จุ๊บเนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้วคะ
อ๋อต้องบอกว่า พี่ค่อนข้างพึงพอใจมากนะ
อืม
แล้วก็ในแง่ของการดูแลที่นี่เนี่ย คือทำงานกันเป็นทีมนะคะแล้วก็ทีมกายภาพบำบัดเองเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ดูแลได้อย่างดีนะคะมีการวางแผนเป้าหมายระยะ
อืม
สั้นเป้าหมายสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
มีการประเมินทุกอาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็มีการสื่อสารกันภายในทีมว่าตอนนี้พี่โยถึงไหนแล้วแล้วก็
อืม
ทางน้องที่เป็นผู้ช่วยอ่ะเขาก็จะดูแลพี่โยตามที่ทาง
ค่ะ
ทีมเนี่ยรายงานมาตรงเนี้ยพี่ค่อนข้างประทับใจ
อืม ค่ะ
ในแง่ของการที่ทำงานเป็นทีมนะคะ
ค่ะ
ส่วน ข้อที่สองก็คือว่า ในแง่ของ น้องๆที่ดูแลเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเขาก็สามารถจะดูแลพี่โยได้อย่างดี
อื
แล้วก็เอาใจใส่เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ก็ค่อนข้างจะชอบแล้วก็
ม ค่ะ อ๋อค่ะเยี่ยมเลย ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องระบบการดูแลป้องกันไอ้โควิดเนี่ยก็รู้สึกว่าป้องกันได้แบบระดับที่เราแบบว่ามั่นใจ
ค่ะ อืมมีมาตรการที่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็ในแง่ของพัฒนาการเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
คือจากตอนแรกเลยอ่ะที่พี่โยเนี่ย ออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาดื่มน้ำเองไม่ได้
อืม
แล้วเขาก็พูดก็ไม่ชัด
ค่ะ
ซีกซ้ายเขาเนี่ยไม่สามารถจะใช้งานได้เลยอย่างเงี้ย
ใช้งานได้เลย
พอผ่านไปได้ ประมาณสัก3 อาทิตย์
ค่ะ
เขาก็ จริงๆอาทิตย์ที่2เนี่ยเขาก็สามารถ
ค่ะ
ตักข้าวทานได้เองได้คล่องได้อย่างปลอดภัย
อืม อ๋อค่ะเยี่ยมเลย
เพราะว่าตอนที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่งจะทานได้วันเดียวไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ค่ะ
น้ำจากที่ดื่มไม่ได้ ก็สามารถดื่มน้ำได้
อืมค่ะ
แล้วก็พูดก็ชัดขึ้น
ค่ะ
นะคะพอสักเกือบเดือนเนี่ย เขาก็เริ่มที่จะขยับนิ้วได้อะไรเงี้ยนะคะพอตอนหลังเนี่ย
อืม
ก่อนที่พี่จะเข้ามาอยู่กับเขาด้วยนะคะน่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆเดือนครึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาก็สามารถที่จะ ลุกขึ้นจากนั่งเนี่ยลุกขึ้นยืนเนี่ยพี่เห็นแล้วพี่โอ้โหเฮ้ยได้ขนาดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยเร็วมาก
อืม <laughs> ค่ะ
แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ก็ส่งคลิปมาให้ดูว่าเขาอ่ะพาพี่โยเดินด้วยไม้เท้าฝึกเดินด้วยไม้เท้าโอ้โหนี่พี่แบบ
อืมค่ะ
คือใจเรามาเยอะมากอะไร
ค่ะ
พี่ก็รู้สึกว่าโอเคมากๆนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นความประทับใจ
ใช่ใช่
ของพี่จุ๊บที่มีต่อ
ก็ยังแนะนำเพื่อนๆด้วยนะ
อืม <chuckles> ดีมากเลยค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดของความรู้สึกแล้วก็ความคิดเห็นของพี่จุ๊บนะคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ทางทีมงานของเราเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่จุ๊บเป็นอย่างสูงนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่ให้ความไว้วางใจให้ทางทีมงานของเราอะค่ะได้ดูแลบุคคลที่ท่านรักนะคะ
อืม
ทางทีมของเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่สามารถที่จะทำให้บุคคลที่พี่จุ๊บรักเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติที่บ้านนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ